ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นี้นะครับ ยายทำตามที่แนะนำทุกวัน ไลฟ์สดทุกวัน จนเขาปลดล็อกให้แล้ว จากที่ละเมิดกฎชุมชน ยายขอบคุณมากๆ ขอให้เจริญรุ่งเรือง ขอบคุณนะครับ ขออ่านอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับ สวัสดีจ้า ป้าไร มีโฆษณาเข้าแล้ว ขอบคุณมากๆ ทำตามที่แนะนำถึงผ่านค่ะโอ้ขอบคุณมากนะครับ ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับคุณยายประภาพัฒน์นะครับ และคุณป้าไหลด้วยนะครับ ขอบคุณคุณยายและคุณป้าทั้งท่านนะครับ ที่มาเม้นบอกเรื่องราวดีๆนะครับ สิ่งนี้นะครับที่จะเป็นแรงบันดาลใจ ที่จะให้หาเรื่องราวดีๆ มาบอกต่อมาส่งต่อให้กับทุกคนนะครับ สิ่งนี้มีค่ามากกว่าเงินนะครับ และสำหรับทุกคนนะครับที่อยากจะผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ ไม่จำเป็นต้องไปเสียค่าโปรแกรมสมาชิกนะครับ หรือเสียค่าคอร์สเรียนใด ๆนะครับ เรารู้ไว้แค่หนึ่งอย่างนะครับ สิ่งที่จะทำให้เราผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ นั่นก็คือกฎการสร้างรายได้นั่นเองนะครับ กฎการสร้างรายได้มีอะไรบ้าง ให้เราเข้าไปอ่าน กดเข้าไปที่หน้าแดชบอร์ดนะครับ กดเข้าไปที่ความช่วยเหลือของ Meta นะครับ กดไปที่สองขีดด้านบนนะครับ ไปที่การสนับสนุนครับ ไปที่การสร้างรายได้จากเนื้อหานะครับ กดไปที่กฎการสร้างรายได้นะครับ ตรงนี้จะประกอบไปด้วยนโยบายการสร้างรายได้ของ partner นะครับ มาตรฐานชุมชน นโยบายการสร้างรายได้จากเนื้อหา ให้อ่านให้ครบทั้งสองทั้งสามหัวข้อนะครับ แล้วถ้าเราอ่านแล้วเข้าใจนะครับ เราก็สามารถผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้นั่นเองนะครับอ๋อลืมบอกไปนะครับ เนื้อหาสามประเภทนี้ใครมีอยู่ให้ไปลบทิ้งนะครับหนึ่งคือดูดคลิปมาจากแอปอื่น สอง คลิปที่ใช้เสียงเพลง ไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลงใดๆนะครับ ห้ามใช้เด็ดขาด สาม เอาภาพนิ่งมาทำเป็นคลิป ซึ่งไม่มีภาพเคลื่อนไหวใดๆเลย อย่าลืมนะครับ ใครมีเนื้อหาสามอย่างนี้ให้ไปลบทิ้งนะครับ และอย่าลืมต้องปฏิบัติตามกฎการสร้างรายได้นะครับ ส่วนใครจะผ่านเร็วหรือผ่านช้า ก็ที่เหลือขึ้นอยู่กับตัวเราเองนะครับสำหรับใครขี้เกียจอ่านนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปกฎการสร้างรายได้ ฉบับคนขี้เกียจอ่านมาให้ฟังกันนะครับจำไว้นะครับ อยากผ่านต้องปฏิบัติตามกฎการสร้างรายได้ อยากผ่านเร็วก็ให้ขยันนะครับ และสม่ำเสมอ เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ